Record แล้ว
สวัสดีครับกับพวกเรา We Do We Understand กับรายการ AI
ใบหวย
ไป หวย
EP 9 9แล้วใช่ไหม9
อีก9แล้วใช่เราเข้ามาสู่ EP 9แล้วครับแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่า
ว่าหก
ผลสลากกินแบ่งของงวดเนี้ยครับเรา บอกได้เลยฮะเฮ้อเฮ้อ
เป็นไงครับคุณวินโอ้โหไม่ถูก
ไม่ถูกฮะ <chuckles> ไม่ถูกถูกอะไรตัวอะไรไม่ใกล้เคียงด้วย <chuckles>
ครับ แหม ก็ ถือว่าเราก็กำลังพยายามครับแต่เหมือนมีเลขใกล้เคียงนะคุณวิน20กับ22
อา ใช่เพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ย AI 3ตัวเราแทงตรงกันว่า งวดต่อไป27ออกมา20
ก็ใกล้เคียงห่างกันแค่ตัวเลขเดียว
ใช่ไหมแค่ตัวเลขเดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
มา เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เราจะเข้าสู่การ ทำนายอีกรอบหนึ่งเพราะเราจะทำต่อไปจนกว่าเราจะถูกและจะถูกต่อไปเรื่อยๆเพราะเราตั้งเป้าว่าอยากจะถูกหวยรางวัลที่1เดือนละครั้ง
ครับ ครับ เราจะ train AI จนมันเก่งสามารถทำนายหวยได้เลย
โอเคมาตัวแรกก่อนเลยเรามีการใช้เหมือนเดิม
เลิก
ChatGPT Gemini อ้าว
อ้าว
น้องนิ่งไปแล้ว
น้องน้องหายไปละ
โอเค โอเคน้องมาแล้ว
ครับ
Perplexity ด้วยเหรอ โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วนี่ DeepSeek เองด้วยเหรอเนี่ย โอเค Kimi AI Copilot Grok แล้วก็ Meta AI อ่ะเลขหายไปไหนวะ อ่ะ
เมตา
เลขหายโอเคไม่เป็นไรครับผม ผมขออนุญาตกล่าวก่อนว่าผมได้จดเลขมันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนลอง คิดดูเล่นๆนะหรือว่าถ้าใครมีความคิดเห็นอะนำเสนอได้ว่า AI ตัวไหนเนี่ย ใช้ แทง หรือ บอกคาดการณ์ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น ที่จะถูกรางวัลที่1หรือ2ตัวท้ายหรือ3ตัวหน้า3ตัวหลังอะไรพวกนี้ก็ สามารถแนะนำกันได้ครับผม
ครับ ใครมี prompt อะไรดีๆแบบเฮ้ยคุณลอง prompt นี้ดีกว่าใส่แล้วมันแม่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ยบอกเราได้นะว่าเราพร้อมใส่ prompt ที่คุณเสนอมาเลยคอมเมนต์บอกเราเดี๋ยวเราปรับปรุงโมเดลของเราให้มันดีขึ้น บอก prompt บอกอะไรเรามา
โอเค
เดี๋ยวผมกับคุณวินเนี่ยจะจัดการแก้ได้ครับวันนี้เรามาดูผลกันเลยดีกว่า
งั้นเรา จริงๆครับผมเราขออนุญาตเข้าสู่การนำแสดงผลนะครับ กับลูกๆของเรานะฮะ
เรียกลูกเลยล่ะ
8ตัวนะครับผม ChatGPT ครับ 926781 Gemini 582369
ครับ
Perplexity 537284 DeepSeek 328927 Kimi AI 543210 เอ๊ะ แปลกๆนะคนนี้เนี่ย
ผมว่าอันเนี้ยมันตุนตุน
เดี๋ยวผมค่อยคุยกับมันใหม่
ตุนตุนละ
อันนี้รอสักครู่ เดี๋ยวผมมาแก้ให้ Copilot 489712 Grok 843019 Meta AI 537982 คุณภูมิฝากต่อได้ครับ
ครับ ส่วน ChatGPT เนี่ย ให้เลข2ตัวเป็น 42 Gemini ให้ 69 Perplexity ให้ 42 อุ้ย42 2ตัวเลยนะคุณวิน DeepSeek ให้ 58 Kimi AI ให้ 98 Copilot ให้ 83 Grok ให้ 35 แล้วก็ Meta ให้ 46 เอ๊ะมันจะอยู่ในโซน 40 หรือเปล่า คุณวิน ผมมี 40 ทั้ง 3 ตัวเนี่ย
อืม ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามีการ
43 ตัวนะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปแก้ Kimi AI ก่อนครับคุณวิน
ตอนนี้ผมรอเล่นอยู่
54321มันเลขมันเรียงแปลกๆ
โอเค
เปิดให้คนดูดูเลยก็ได้
ผมได้แล้วครับ นี่ 258 935 937
อืม
เอาล่ะ หนึ่งในเลขนี้จะเกิดโอกาสที่เขาจะเป็นรางวัลที่1หรือถูก2ตัวท้ายหรือไม่ โปรดติดตามชมสลากกินแบ่ง 16 มิถุนายนนี้ครับ
ครับ ก็ถ้าถูก ถ้าชอบหรือซื้อไปตามแล้วถูกมีอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าโอ๊ยผมถูกหวยจาก AI ตัวนี้ หรือมีพร้อมอะไรที่มันไม่ถูกปุ๊บคุณอาจจะเห็นว่าพร้อมที่คุณมีอ่ะดีกว่าแชร์บอกเราได้ครับ เราพร้อมจะอัปเดต หรืออยากได้ AI ตัวใหม่ บอกเราครับ คอมเมนต์บอกเดี๋ยวเราเพิ่ม AI ให้ครับ ขอแค่คอมเมนต์เราต้องการคอมเมนต์จากท่านนะครับ ก็ปิดรายการเลยคุณวิน
โอเคครับ AI ใบ้หวยตอนนี้เข้าสู่ EP ที่ 9 เราตั้งใจที่ทำมันต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะถูกหวยแล้วเราก็จะไม่หยุดทำ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยออกความคิดเห็นออกมาว่าชอบตัวไหน ใช้คำสั่งแบบไหนที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วมาแชร์กัน หรือถ้ามีตรงไหนอยากนำเราเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำเราได้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา เราคงจะทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ฝากแชร์ ไอเดีย หรือคอมเมนต์อะไรต่างๆได้ สำหรับวันนี้ AI ใบ้หวย EP 9 รอผลลัพธ์ในวันที่ 16 มิถุนายน ตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ